สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวสามัคคีสู่คู่สู่คน พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาทุกคู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีวันที่ 27 มื้อนี้ก็บ่เป็นท่าพี่น้อง ได้สองรูด เอาไหมพี่น้อง แก้มือ แก้มือ ลาวสามัคคีวันที่ 27 สิงหาคม 2567 เขารูด 9 ได้ 93 พี่น้อง ลาวอาเซียน เขารูด 1 ได้ 31 สามัคคี VIP หลุด ลาว VIP ก็หลุด ลาวสตาร์ก็หลุด พี่น้อง เอาใหม่นะพี่น้องเนาะ แก้มือเนาะพี่น้องเนาะ เอามาว่ากันวันที่ 28 พี่น้อง โอ้ หลายใหญ่ห้างจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสิรอชมรอลุ้น มีรายการอื่นอีกอยู่ มีลาวพัฒนาอีกอยู่ ตักหน่อยก็สิรอลาวพัฒนาลงไป ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคี จับคู่ 63 49 69 วิ่ง วิ่ง 6 9 วิ่ง 6 9 กลม 69 รอง 49 รอง 36 รอง 63 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ 7 70 70 79 90 วิ่ง วิ่ง 90 90 วิ่ง กลม 90 รอง 97 รอง 70 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 ลาวสามัคคี มัคคี VIP จับคู่ 32 32 25 83 83 วิ่ง วิ่ง 25 25 วิ่ง 2 5 กลม 25 รอง 32 รอง 83 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 5 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 53 83 83 67 วิ่ง วิ่ง 6 7 6 7 วิ่ง กลม 6 7 รอง 83 รอง 53 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาวสตาร์ สตาร์ VIP ที่ จับคู่ 30 37 37 76 วิ่ง วิ่ง 37 วิ่ง 37 กลม 37 รอง 30 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 3 กลุ่มไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาก็เข้ามาเด้อ มาหลายๆ คน กลุ่มไลน์ มาเบิ่งของดีๆ ของเด็ดๆ พี่น้อง บวก 66 9 3 5 9 8 2 2 3 8 ไลน์ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์บอกหมู่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ให้กำลังใจนะ พอมีกำลังใจจัดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 28 สิงหาคม 2567 พี่น้อง จับคู่ 63 49 69 วิ่ง 69 กลม 69 รอง 63 รอง 49 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาวอาเซียน 70 79 90 วิ่ง 90 กลม 90 รอง 70 รอง 79 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 ลาวสามัคคี VIP 32 25 83 วิ่ง 25 กลม 25 รอง 32 รอง 83 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 5 ลาว VIP 53 83 67 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 53 รอง 83 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาวสตาร์ VIP 30 37 76 วิ่ง 37 กลม 37 รอง 30 รอง 76 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 3 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันเงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี